เอาละก็สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับก็เมื่อเข้ามาอยู่ใน map All Star นะครับ ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็มีอัปเดตมาใหม่นะครับ ก็มีทั้งโค้ดแล้วก็มาทั้งตัวละครนะครับ ก็อย่างแรกนะครับโค้ดนะครับก็คือนี่นะครับโค้ดแรกนะครับ เดี๋ยวใส่ตามผมเลยนะ นี่ นี่นะครับเอ้ยเดี๋ยวอันนี้นะครับคือโค้ดแรกนะครับ นี่มันจะได้ทั้งหมด สี่ร้อย gem นะครับโคตรเยอะเลยนะครับ นี่ครับ Like the Game Box นะครับ แล้วอย่างต่อไปนะครับในอัปเดตต่อไปนะครับก็คือ นี่นะครับทุกคนนี่นะครับ คืออัปเดตต่อไปนะครับ ตอนอันนี้ก็ครับก็คือ ดี เอส Mission นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันย่อมาจากอะไร ก็มันจะได้ไอ้นี่ครับ Mouse Tat นะครับ มันก็คือไอ้เหมือนที่นั่งนี่แหละ อะไรนั่นแหละที่มันลอยได้ครับ ต่อไปก็คือ New Unit นะครับ ก็คือตัวละครใหม่นะครับ นี่โอ้ยเมื่อกี้เผลอเป่าไปนะครับ อันนี้คือตัวละครใหม่นะครับ New Unit เนี่ย อันแรกก็คือ Sasuke Evolution นะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันคืออันนี้หรือเปล่าเนี่ยทุกคนเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันใช่อันนี้หรือเปล่า แต่ว่ามันอาจจะใช่นั่นแหละ แล้วก็เรนโงคุนะครับ เรนโงคุก็ไอตัวซ้ายมือเลยครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ แล้วผมว่าคาดไว้นะอีกไอตัวอื่นๆเนี่ย ผมว่ามันน่าจะมีไอตัวนี้ด้วยแหละ ไออสูรอันเนี้ย ที่เรนโงเลน ทุยไม่ใช่ละเรนโงคุนะครับ มันต่อสู้ด้วย ผมว่าน่าจะมีตัวนี้ด้วยแหละ มันมีให้สุ่มแหละ น่าผมเดานะ ออเดอร์ นี่นะครับ คือมันจะ increase some tax max นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร ต่อไปนะครับก็คือ Nami Cash per wave increase ก็คือมันมันจะเพิ่ม แบบ อืม นามิอะครับ มันมันจะให้เงินมากขึ้นนะครับ ในการ เอ้ย ต่อแต่ละ wave อะครับ ผมไม่แน่ใจนะผมก็แปลตรงตัวเลย ต่อไปนะครับก็คือฟูจิโทระ upgrade cost increase อันนี้ก็บาบาบาก็คือ ราคามันจะเพิ่มขึ้นอะ น่าจะราคา อืม ไอที่วางเลยครับ Start upgrade ก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็มอก็โค้ดเลยครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปในวัน ใครมันทักไลน์มันจังวะ เอาเป็นว่านะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ไม่มาสั้นเกินคลิปมันน่ะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับทุกคนก็ สำหรับใครที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย